บัดที่สวัสดีพี่น้องอีกคือเก่านะครับผมมาเจอกับผมอีกแล้วกับการวางแนวทางนะครับลาวพัฒนาในมาชิกประจำวันพุธที่ห้านะครับมิถุนายนหกเจ็ดในมาชิกนะครับผมเนาะอ่ะก็ตามกันต่อสู้กันต่อกับแนวทางลาวพัฒนาผมในมาชิกนะครับก่อนอื่นบัดที่ขอสวัสดีนะครับอ่าแม่แม่พี่พี่สมาชิก เอฟ ซี ครับประจำและขอสวัสดีนะพี่สมาชิกผู้ที่เข้ามาติดตามใหม่ยินดีต้อนรับสู่ช่องเบาทีพารวยกับแนวทางลาวพัฒนาในมาชิกนะครับเนาะก็ป้วกันต่อปังกันต่อตามกันต่อกับแนวทางลาวพัฒนาผมประจำวันที่ห้านะครับมิถุนายนหกเจ็ดในมาชิกนะครับเนาะนะครับสำหรับแนวทางลาวพัฒนาผมประจำเดือนมิถุนายนนะครับในรอบที่ผ่านมานะนะครับเปิดตัวอย่างสวยงามสำหรับในรอบที่ผ่านมาก็เจาะหนึ่งสามตรงๆสำหรับแนวทางลาวพัฒนาในมาชิกนะครับเนาะเดี๋ยวชมคลิปนี้ให้จบนะดีท้ายๆคลิปเดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ดูว่าแนวทางผมเป็นอย่างไรสำหรับแนวทางลาวพัฒนาผมนะห้ามพลาดเด็ดขาดเข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดการแจ้งเตือนไปด้วยนะพี่สมาชิกเวลาผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆที่สมาชิกจะได้ไม่พลาดแนวทางเด็ดๆและก็ปุ๊บๆปังๆจากบ่าวทีก็เต็มที่ทุกครั้งนะเต็มที่ทุกแนวทางสำหรับแนวทางผมแนวทางไหนเดินดีเดินต่อแนวทางไหนเดินไม่ดีปรับแต่งแก้ไขนะไม่นิ่งนอนใจแต่อย่างใดทุกๆแนวทางและก็ทุกๆช่องทางด้วยนะสมาชิกนะครับเนาะนะครับพี่ๆสมาชิกนะครับอย่าลืมนะนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยผมลงคลิปไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยอย่าลืมไปติดตามรับชมนะครับรัฐบาลไทยในรอบวันที่ หนึ่งที่ผ่านมาในมาชิกนะครับเนาะมาทั้งสองสี่มาทั้งสามเก้าเลยในมาชิกนะครับมาทั้งชุดบนชุดล่างเลยนะครับสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนี่ห้ามพลาดเด็ดขาดแนวทางก็ถือว่าเดินดีนะครับสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนะอย่าลืมไปติดตามรับชมลงคลิปไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะสำหรับในรอบวันที่ห้านี้ผมก็จะมีแนวทางเลขธูป กุมารไข่ให้ด้วยนะสำหรับพี่ๆสมาชิกคนไหนชื่นชอบแนวทางเลขธูปกุมารไข่ก็อย่าลืมติดตามรับชมก็ลงคลิปให้เหมือนเดิมนะนะครับสำหรับแนวทางสายด่วนก็ สิบเก้านาฬิกานะครับเป็นต้นไปนะครับสำหรับพี่สมาชิกคนไหนจะเข้าห้องเรียนก็ นะครับเวลานั้นเลยนะครับจะหนักจะเตรียมแน่นอนสำหรับแนวทางสายด่วนแล้วก็แนวทาง ทุกๆแนวทางที่มาวิเคราะห์กันว่าเป็นอย่างไรสำหรับลาวพัฒนาเนาะนะครับเจอกันที่สายด่วนเด้อสมาชิกนะครับเนาะนะครับอ่ะ มาดูคำเตือนก่อนนะแล้วค่อยไปสรุปผลกันว่าเป็นอย่างไรสำหรับแนวทางผมเนาะทางช่องเพียงสื่อกลางได้การนำเสนอสูตรคำนวณตัวเลขประกอบการพิจารณา นะครับกับแนวทางฮานอยไอ้แนวทางลาวพัฒนาในมาชิกนะครับไม่การันตีว่าจะมาทุกครั้งนะเป็นสูตรเป็นแนวทางในมาชิกนะครับเนาะนะครับเด็กต่ำกว่าสิบแปดปีผู้ปกครองควรพิจารณาดูแลใกล้ชิดในการรับชมไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดเด้อสมาชิกนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะเป็นสูตรเป็นแนวทางนะครับเนาะเดินตามสูตรตามแนวทางนะครับเดี๋ยวท้ายคลิปจะมาสรุปให้ดูว่าแนวทางเดินดีไม่ดีนะสำหรับลาวพัฒนาในมาชิกอ่ะ นะครับมาดูรอบที่ผ่านมาเลยในมาชิกนะครับในวันที่สามเนาะนะครับในวันที่สามที่ผ่านมาเนี่ยผมให้หนึ่งกับศูนย์นะนะครับผมให้หนึ่งกับศูนย์ในมาชิกนะครับในรอบที่ผ่านมานะนะครับเออ นะครับอันนี้คือที่วงสีแดงนี่คือผมตัวเน้นนะนะครับหน้าไลฟ์สดนั่นแหละนะครับสิบเก้านาฬิกานะผมไลฟ์สายด่วนเนาะนะครับ นะครับสรุปผลในสมาชิกนะครับสรุปผลเด้อนะครับเนาะอ่าแปดแปดหนึ่งสามเก้าเก้าเนาะโอ้โหแปดแปดหนึ่งสามเก้าเก้าในสมาชิกนะครับเนาะนะครับนะครับในรอบที่ผ่านมาเนี่ยผมให้ระวังเบิ้ลไว้ด้วยนะนะเพราะว่า <coughs> วันก่อนนะนะครับเข้ามาอ่า อ่าสามสามนะสมาชิกสามสามก็ต้องระวังเบิ้ลระวังพี่น้องไว้ในสมาชิกนะครับเนาะแต่พี่น้องไม่ลงในสมาชิกแต่มาเบิ้ลเฉยเลยนะครับนะแปดแปดหนึ่งสามเก้าเก้า แปดแปดหนึ่งสามเก้าเก้านะเบิ้ลเบิ้ลมาหน้ามาหลังเลยในรอบที่ผ่านมาเนาะนะครับเด่นหนึ่งนะนะครับหน้าไลฟ์ผมฟาดที่หนึ่งนะเด่นหนึ่งในสมาชิกนะครับถ้าเด่นหนึ่งก็จะมีหนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่นั่นนะครับผมเจาะเข้าหนึ่ง สามตรงๆนะสลับในรอบที่ผ่านมานะครับเออนะครับ ได้เฮอีละในสมาชิกนะครับเฮต่อเนื่องนะสลับลาวพัฒนาผม เออนะครับ หนึ่งสามตรงๆแล้วผมก็ให้ระวังเบิ้ลไว้ด้วยนะสมาชิกผมให้ระวังเบิ้ลไว้ด้วยเด้อสลับในรอบที่ผ่านมาเนาะนะครับ นะค่อนข้างที่ชอบเบิ้ลนะหน้าไลฟ์สดเนี่ยผมวิเคราะห์อยู่นะครับกับแต่ผมให้พี่น้องแต่พี่น้องไม่ลงเนาะแต่เบิ้ลลงเนี่ยสมาชิกพี่สมาชิกก็ได้เฮกันนะครับสำหรับในรอบที่ผ่านมาสมาชิกนะครับดีใจด้วยนะสำหรับในทางสายด่วนผมนะสมาชิกนะครับ อ่าในทางสายด่วนผมนะสมาชิกจับไม่เข้านะจับคู่ไม่เข้านะสลับในรอบที่ผ่านมาผมให้สี่หนึ่งสองเนาะนะแต่เข้ามาหนึ่งสาม แต้มเดียวเนี่ยสมาชิกถ้า จับอ่าชุดติดกันเนาะนะครับนะครับเออในสมาชิกก็ทำเต็มที่แล้วสลับในทางสายด่วนก็ขออภัยไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับเนาะนะครับแต่ถ้าใครดูในทางผมให้จบเนี่ยนะครับ นะครับผมก็จะอ่าผมบอกว่าพี่พี่สมาชิกมาถามผมเนาะนะครับว่าชอบใบไหนนะพี่สมาชิกนะครับเนาะก็จะชอบถามอยู่เรื่อยๆนั่นแหละว่าบางทีชอบใบไหนนะครับเนาะนะครับ ระหว่างสายด่วนเนี่ยนะครับกับใบสีขาวเนี่ยนะผมก็จะบอกว่าผมชอบใบสีขาวนี้นะเพราะว่าผมชอบในทางสูตรแต่ว่าสายด่วนผมให้เป็นวัดใจไปนะสำหรับในทางสายด่วนนะนะครับก็ตามกันต่อในรอบวันที่ อ่านี่แหละนะครับอ่าวันที่ห้าเนาะสำหรับทางสายด่วนก็จะหนักจะเต็มคือเก่านะครับห้ามพลาดเด็ดขาดเรื่องสำหรับใครจะเข้าห้องเรียนด้วยนะนะครับอ่ะสรุปก็คือนะพี่สมาชิกนะครับเออกำลังวันหน่อยนะครับ กำลังวันเนาะนะครับยังไม่ลงลงหนึ่งตัวในรอบวันจันทร์เนี่ยนะครับโอ้มาทั้งสามมาทั้งเก้าเลยนะพี่เอ้ยอ่ะอ่ะแม่แม่เอ้ยนะครับเนาะนะครับ กำลังวันผมเดินดีช่วงนี้นะครับ เออมาทั้งสามทั้งเก้านะแต่แต่ นะครับผมหน้าไลฟ์เนี่ยนะครับผมบอกให้สมาชิกอยู่ถ้าผมฟาดอ่า หนึ่งอย่างสมมติผมเด่นหนึ่งเนาะนะครับผมบอกพี่สมาชิกอยู่ว่ากำลังวันผมเนี่ยนะครับก็ประจับกับตัวเด่นผมนะครับเนาะยังไม่มามาหนึ่งตัวนะครับผมก็จะพูดอยู่อย่างนี้นะนะครับเวลาผม ให้ไลฟ์สายด่วนเนาะนะครับถ้าเกิดผมฟาดหนึ่งเนี่ยนะครับในรอบที่ผ่านมาที่สมาชิกไปจับใส่กำลังวันก็จะมาที่หนึ่งสาม หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าเนาะนะครับแต่เข้ามาที่หนึ่งสามใช่ไหมนะครับแต่ถ้าหนึ่งสามก็มันมีในกำลังวันอยู่แล้วใช่ไหมเออสามมันมีในกำลังวันอยู่แล้วผมจับหนึ่งสามเนี่ยนะครับถ้าใครไหวตัวทันเนาะก็จะเข้าที่หนึ่งสามผมฟาดที่หนึ่งนะครับแต่กำลังวันมีสามมีเจ็ดมีเก้านี่นะครับแต่หนึ่งสามลงในรอบที่ผ่านมานะครับแต่เก้าก็ลงแต่เขาไปเบิ้ลเก้าเก้าในมาชิกนะครับเออนะครับเก้าก็ลงแต่เขาไปเบิ้ลเก้าเก้าเนาะนะครับแต่ผมให้หนึ่งกับศูนย์นะนะครับอ่ะนะครับก็ดีใจกับพี่สมาชิกผู้ที่โชคดีด้วยสำหรับใน อ่า รอบวันที่สามที่ผ่านมาเนาะเจาะหนึ่งสามตรงๆในสมาชิกต่อเนื่องเลยเด้อในสมาชิกนะครับสำหรับในรอบที่ผ่านมาเนาะนะครับ เบิ้ลด้วยนะครับเนาะ นะก็พี่สมาชิกก็โชคดีกันหลายท่านนะในรอบที่ผ่านมาคนดูเยอะหน้าหน้าไลฟ์สดผม นะครับหลักหมื่นเลยอ่ะนะครับ มาดูในสมาชิกก่อนที่จะไปชมแนวทางเนาะเดี๋ยวผมให้ชมพี่สมาชิกได้ชมอ่า แนวทางผมในรอบที่ผ่านมาก่อนสำหรับลาวพัฒนานะนะครับเออ สรุปเออนี่เลยนะสมาชิกนี่นะครับเนาะนะครับ เพื่อจะได้เป็นไกด์นะสมาชิกสำหรับพี่สมาชิกจะตามหรือไม่ตามแนวทางผมในรอบต่อไปเนาะนะครับ พี่สมาชิกบางคนหวั่นใจอ้าวบางทีนะครับ อ่าเข้าดีมาหลายงวดแล้วนะครับงวดนี้ <laughs> จะหลับในหรือเปล่ากลัวนะสมาชิกบางคนกลัวบอกผมบอกว่าหน้าไลน์นะผมว่าไม่ต้องกลัวนะครับเนาะนะครับผมก็ไปตามสูตรตามแนวทางผมผมมั่นใจทุกครั้งเวลาวางแนวทางนะนะครับนะครับในทางไหนเดินดีก็จะบอกว่าเดินดีเนาะนะครับอ่าในรอบที่ผ่านมาเห็นไหมนะครับ นะครับหนึ่งสามนะสมาชิกเออเราแป๊บหนึ่งเนาะนะครับอันนี้คือชุดสรุปผมนะเดินดีทั้ง เดือนพฤษภาคมตั้งแต่เดือนพฤษภาคมเลยนะนะครับยังไม่มานี่นะครับอ่างวดเขางวดประกาศว่าช่วงนั้นจะเป็นมาเช็คไม่เข้าไม่เข้าหนึ่งงวดนะเออยังไม่มาเลย นะครับอยู่หนึ่งงวดนะงวดวันที่ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดนะครับเออที่กากบาทนี่นอกนั้นเข้าหมดเลยเนี่ยมาชิกอ่ะ รอบที่ผ่านมานะวันที่สามก็เข้านะนะครับฟาดที่หนึ่งเนาะ นี่นะครับแล้วเข้าหนึ่งสามเลยในรอบที่ผ่านมาก็ถือว่าเดินดีในมาชิกนะครับเนาะนะครับ เออนะครับหนึ่งสามนะรอบก่อนมาที่สามสามเนาะนานใช่ไหมนะครับ อันนี้คือจะได้เป็นไกด์ให้กับพี่สมาชิกนะจะตามหรือไม่ตามในรอบวันที่ อ่า ห้านี้นะสมาชิกนะครับเนาะนะครับเออ เขียนห้าก่อนเนาะ แป๊บหนึ่ง ใจร่มๆนะ <coughs> สำหรับพี่สมาชิกที่มาติดตามใหม่นะอย่าลืมปักคอมเมนต์ไว้ด้วยนะพิมพ์คอมเมนต์ไว้นะ ห้าทับหกนะทับหกเจ็ดนะเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับวันที่ห้าเนาะนะครับที่จะลงคลิปนี่แหละในมาชิกดูดิหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะห้างวดติดนะครับเนาะนะครับห้างวดติดนะสำหรับในทางผมนะครับที่เจาะที่เหลือนี่ก็เจาะนะยังไม่เข้านี่ นะครับไม่มีอยู่งวดเดียวในมาชิกที่ขีดนี่คือว่าเข้าหมดเลยนะครับเออนะครับเนาะอ่ะยังไงขอให้เดินดีสำหรับงวดนี้เนาะจะได้เป็นไกด์เป็นแนวทางสำหรับพี่สมาชิกที่มาติดตามใหม่นะครับเนาะอย่าลืมนะพี่สมาชิกที่มาติดตามใหม่อย่าลืมปักคอมเมนต์ไว้ด้วยนะนะครับเวลาผมไลฟ์สดนี่เวลาผมลงแนวทางให้พี่สมาชิกจะได้ไม่พลาดนะนะครับสำหรับแนวทางลาวพัฒนาในสมาชิกนะครับเนาะอ่ะนะครับตามกันต่อสำหรับงวดนี้นะนะครับ มั่นใจคือเก่านะเต็มที่คือเก่าสำหรับแนวทางผมเนาะนะครับเป็นสูตรเป็นแนวทางนะสมาชิกนะครับผมผมมีแนวทางในรูปตะไคร่ให้ลงให้ด้วยเด้อสำหรับในรอบวันที่ห้าเนาะนะครับ <coughs> ขออภัยครับอ่ะลาวพัฒนาเนาะ ลาว นะวันที่ ห้าแล้วเด้อนะครับแป๊บเดียวนะสมาชิกสำหรับวันเวลากริบกริบจะครึ่งเดือนแล้วนะวันที่ห้าอ่าทับ หกทับหกเจ็ดนานนะครับยังไงขอให้เดินดีอีกสำหรับงวดนี้เนาะสมาชิกยังไงขอให้เดินดีอีกนะนะครับ อย่าลืมนะรัฐบาลไทยอย่าลืมไปติดตามรับชมเด้อนะครับในรอบที่ผ่านมานี่ นะครับเด้งๆเลยนะสำหรับรัฐบาลไทยห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับเนาะนะครับแนวทางเดินดีมากเลยรัฐบาลไทยนะนะครับ นะครับอ่ะมาดูตัวเด่นเลยสำหรับสายวิ่งสายรูดเนาะ อ่า วันนี้ผมให้ตัวนี้นะครับสำหรับอ่าสายเด่นเนาะตัวเด่นเนาะ เก้ากับ สองนะเก้ากับสอง สองกับเก้านะสมาชิกสำหรับตัวเด่นนะ <coughs> จะชอบแค่ไว้จดไว้ระวัง ติ๊กหกไว้หน่อยเนาะเผื่อตีลังกานะอันนี้ติ๊กไว้นะสมาชิกนะครับพี่สมาชิกเผื่อจะได้ฉุกใจเนาะนะครับเผื่อเขาตีลังกามานะนะครับ อ่ะแล้วก็มาตาม <coughs> ขออภัยครับแล้วก็มาตามกันด้วยจับคู่เด่นสองตัวนะ อ่า สอง ตัวเด่นนะ สองตัวเด่นเด่นสองตัวมีนะครับ เก้าสามเด้อนะครับ เก้าสี่ เก้าห้านะนะครับ สองหกนะ สองเจ็ด สองแปดในมาชิกนะครับสำหรับที่จับคู่เด่นสองตัวนะให้เบิ้ลไว้อีกนะนะครับวางเบิ้ลไว้ยังไว้ใจไม่ได้นะสำหรับลาวพัฒนาเนาะ เก้าเก้ากับสองสองนะนะครับ เออนะครับเนาะนี่เลยนะครับ อ่ะได้ขีดประกาศสีแดงก่อนให้มาชิก ลาวพัฒนาในบางทีชอบมาซ้ำๆแปลกๆนะนะครับเออนะครับ เบิ้ลระวังไว้หน่อยนะครับ อ่ะนะครับ มาดูตัวเน้นผมเลยแล้วกันนะมาชิกมาดูตัวเน้นเนาะนะครับเก้าสองสองเก้านี่จับคู่ได้เลยนะนะครับเก้าสองสองเก้าจับคู่ได้เลยถ้าตีลังกามาก็จะมาที่สองหกเนาะเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าสองหกสองเจ็ดแล้วก็สองแปดนะครับเนาะยังไงขอให้มาในตัวเน้นนะวันนี้ยังไงขอให้มาในตัวเน้นเด้อ เอ้ยสองแปดแปดสองนะกับ อ่ะเก้าสี่สี่เก้าอันนี้ระวัง หกหน่อยไอติ๊กไว้ในสมาชิกระวังหกกับเก้าด้วยสำหรับพี่สมาชิกคนไหนที่มีกำลังนะนะครับถ้าไม่นะก็ตามนี้เลยให้ระวังเบิ้ลไว้อีกในสมาชิกสำหรับในรอบนี้นะครับสำหรับแนวทางเบิ้ลนะคะชอบเบิ้ลระวังเบิ้ลไว้นะครับเนาะยังไว้ใจไม่ได้สำหรับแนวทางเบิ้ลลาวพัฒนานะครับเนาะนะครับตัวเด่นนี้จับคู่ได้เลยนะครับสำหรับสายวิ่งสายรูดเนาะวิธีปลอดภัยก็คือในตัวเด่นนี่แหละในสมาชิกนะครับก็จะปลอดภัยกว่านะครับอ่ะขอช่วยดีกันสำหรับในชุดจับคู่เด่นสองตัวเนาะนะครับ แล้วก็มาตามกันด้วยสามตัวเด่นนะสามตัวเด่นเด่นสามตัว สาม <coughs> ตัวเด่นนะครับขออภัยนะครับ สามตัวเด่นสามตัวมีนะครับ สี่นะ เก้าห้าแล้วก็ หกสองเจ็ดนะแล้วก็อ่า เจ็ด สองแปดนะนะครับในชุดสามตัวก็สามชุดอีกคือเข้านะนะครับขออภัยด้วยอาจจะติดกันในมาชิกนะครับ นะครับไม่ชัดเจนยังไงพี่มาชิกทักถามได้เด้อนะครับผมนะครับ อ่ะเขียนปากกาสีแดงก่อนนะครับใจร่มๆนะนะครับ ในเมื่อมาเจอแนวทางกันแล้วยังไงขอเป็น วันดีๆด้วยสำหรับวันนี้เนาะ นะครับอันนี้ผมจะไม่เขียนเด่นกำลังวันนะกำลังวันถือว่าเดินดีช่วงนี้นะมาชิกนะเนาะนะครับ กำลังวันเดินดีนะในรอบวันจันทร์เนี่ยเดี๋ยวรอบวันพุธเดี๋ยวมาคุยกันหน้าไลฟ์สดนะสิบเก้านาฬิกาเดี๋ยวผมจะเขียนเด่นกำลังวันให้นะนะ มาทักทายพูดคุยกันสำหรับใครจะเข้าห้องเรียนด้วยนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายเด้อสมาชิกนะครับเนาะนะครับ อ่ะนะครับเดี๋ยวผมย้อนให้อีกรอบหนึ่งนะสำหรับแนวทาง อ่าลาวพัฒนาผมนะประจำวันที่ ห้านะครับซึ่งตรงกับวันพุธเนาะมิถุนายนหกเจ็ดนะสมาชิกเก้ากับสอง สอง เก้านี่สำหรับตัวเด่นนี่นะสมาชิกจับคู่ได้เลยนะนะครับ แม่แม่ที่มาชิกบุคคลบอกขอตัวเด่นพอนะครับบางทีที่เหลือ <laughs> แม่จัดการเองนะครับอ่ะนะครับจับคู่ได้เลยนะสมาชิกนะครับยังไงขอให้มาเนาะแล้วเก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า สองหก สองเจ็ด สองแปดนะผมให้เก้าสี่กับสองแปดนะนะครับแม่นะครับเน้นเก้าสี่กับสองแปดนะระวังหกกับเก้าด้วยนะนะเผื่อเขาตีลังกามานะสมาชิก ยังไว้ใจไม่ได้สำหรับในทางเบิ้ลนะให้เบิ้ลไว้อีกนะครับสำหรับงวดนี้ยังไว้ใจไม่ได้นะนะครับเออฉันชอบเบิ้ล ระวังเบิ้ลไว้หน่อยนะครับเนาะอ่ะก็โชคดีกันสำหรับในชุดจับคู่เด่นสองตัวนะแล้วก็สามตัวเด่นก็มีสี่ เก้า ห้า หก สอง เจ็ดแล้วก็เจ็ด สอง แปดนะครับผมก็จะประมาณนี้สำหรับในทางผมในรอบวันนี้นะยังไงขอให้มาสองตัวสามตัวเด้อสำหรับวันนี้จะได้ปัวปังปังกันอีกได้มาชิกนะเนาะสำหรับ อ่าอันนี้คือมาเขียนเด่นกำลังวันนะสิบเก้านาฬิกาหน้าไลฟ์สดนะสมาชิกอย่าลืมมาเจอกันนะครับอ่าผมส่งแนวทางสายด่วนเนี่ยสิบเก้านาฬิกานะห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับใครที่ชอบในทางสายด่วนผมก็มั่นใจคือเก่านะสำหรับในทางสายด่วนนะครับสำหรับ อ่างวดวันที่ห้าในสมาชิกนะครับเนาะเอานะครับ ยังไงขอเป็นวันดีๆสำหรับพี่สมาชิกทุกคนเนาะนะครับเออนะครับอีกอีกนิดนึงเอานะครับเห็นนี่นะนะครับเดือนนี้ตลอดทั้งเดือนเลยยาวถึงเดือนมิถุนายนเลยนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะลงอีกไหมสำหรับอ่าแนวทางลาวพัฒนาผมวันที่ห้านะยังไงขอเป็นวันดีๆสำหรับพี่สมาชิกทุกคนสำหรับพี่สมาชิกที่มาติดตามใหม่อย่าลืมปักคอมเมนต์ไว้ทักทายอะไรก็ได้นะสมาชิกนะนะครับเนาะนะครับไม่งั้นเวลาผมลงคลิปหรือว่าผมไลฟ์สดนี่ระบบไม่แจ้งเตือนที่สมาชิกอาจจะพลาดแนวทางจากผมเนาะนะครับนะห้ามพลาดห้ามตกขบวนเด็ดขาดสำหรับในวันที่ห้ามั่นใจคือเก่านะพี่สมาชิกนะครับเออนะครับยังไงขอเป็นวันดีๆสำหรับพี่สมาชิกทุกคนด้วยอ่ะขอบคุณทุกการติดตามจากแม่แม่ที่มาชิก เอฟ ซี ขาประจำและที่มาชิกที่มาติดตามใหม่ด้วยนะขอบคุณทุกๆคอมเมนต์แล้วก็ขอบคุณทุกๆการไลค์การแชร์ในมาชิกนะครับเนาะนะครับมั่นใจคือเก่านะครับอ่ายังไงขอเป็นวันดีๆสำหรับพี่สมาชิกทุกคนเนาะไว้เจอกับผมคลิปต่อไปเนี่ยมาชิกรัฐบาลไทยอย่าลืมไปติดตามรับชมนะนะครับผมขอบคุณทุกการติดตามนะครับไว้เจอกันสายด่วนเนาะสิบเก้านาฬิกาโชคดีเป็นของทุกคนสวัสดีนะครับ